ตอนนี้เขากำลังลุ้นอะไรกัน แม่เนียงแก้วปทุมนะคะ สาธุตั้งจิตตั้งใจขอพรเอานะคะ แม่เนียงแก้วปทุม ตอนนี้น้องอิงนะคะ บินมาไกลนะคะ จาก LA <laughs> มาหาหลวงพ่อบุญส่งกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ร้านน้องตะไคร้นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เรามาลุ้นกันดีกว่านะคะ น้องอิง น้องอิง
2 ปีแล้วไม่เคยถูกหวย อาจจะเป็นงวด
งวดนี้แหละ
งวดนี้แหละ
คิดว่าเลขอะไร
322
ใช่ไหม 322
22
นะ เลขเบิ้ลเลย 322 อ่ะ
322 นะคะ สาธุก็ที่นี่นะคะ ก็วัดหลวงพ่อบุญส่งนะคะ วัดไทยถาวรนะคะ ก็อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็เลยวัดป่าพานเพชรมานิดนึงนะคะ ไม่ไกลด้านขวามือนะคะ ก็วันนี้ มาขอพรหลวงพ่อบุญส่งนะคะ ขอพรท้าวเวสสุวรรณนะคะ ตอนนี้หลวงพ่อก็แกะใหม่นะคะ พระราหูนะคะ ตั้งจิตตั้งใจเอานะคะ วันนี้แอดมินก็มาหาหลวงพ่อบุญส่งนะคะ มีเรื่องทุกข์ใจนะคะ ก็คิดอะไรไม่ออกก็มาหาหลวงพ่อนะคะ ที่วัด ก็เพิ่งไม่ได้มานานแล้วนะคะเพิ่งเห็นนะคะ งานทั้งหมดนะคะ ก็เป็นงานฝีมือของหลวงพ่อบุญส่งนะคะ จากไม้สักทองล่าสุดตอนนี้ท่านกำลังสร้างศาลานะคะ ก็เสาก็จะเป็นต้นตาลทั้งหมดนะคะ ตอนนี้กำลังแกะบัวอยู่นะคะ ก็ท่านก็จำอยู่ตรงนี้นะคะ กุฏิของท่านนะคะสำนักสงฆ์ไทยถาวร ก็อนุโมทนาสาธุบุญนะคะ กับทุกๆท่านนะคะ ที่ได้เข้ามา
ต้องไปไหว้อยู่
ฮะ
กลับไปหาหลวงตาอยู่
ก็บอกท่านก่อนเนาะ ก็ถ้าท่านใดมีทุกข์มีอะไรก็มารอดท้องจระเข้นะคะ ลอดท้องจระเข้ขอโชคลาภแม่เนียงแก้วปทุมนะคะ
แม่ตะเคียนทอง
แกะจากไม้ตะเคียนทองนะคะ ไม่ใช่ปูนนะคะ เป็นงานไม้ทั้งหมดงานแกะสลักนะคะ หลวงพ่อบุญส่งท่านแกะเองนะคะ เสานู้นเห็นไหมทำจากต้นตาลกำลังแกะบัวอยู่ สาธุ สาธุ